ครับผมก็สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ จะมาแนะนำ หูฟังตัวนี้เนาะ วันนี้ผมเดินทางมาก็เลยไม่ได้เอากล่องอะไรมันมาเนาะสั่งมา ทดลองใช้งานนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เจ้าตัว Monster นะครับ ตัวนี้ ชื่อมัน Monster นะครับ XKT 10นะครับตัวนี้ คือผมลองใช้งานแล้ว ลองใช้งาน มาแล้วระยะหนึ่งก็ ใช้สำหรับฟังเพลง ใช้ฟังเนี่ยดีมากนะครับ ใช้ฟังดีมาก แต่ ในการพูดคุยกับในการใช้โทรศัพท์นะครับ ต่อเป็น เชื่อมต่อ กับโทรศัพท์เนี่ย การพูดคุยโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น สายโทรเข้าโทรออกนะครับ จะผ่านไลน์หรือว่าผ่าน Facebook อันนี้ เสียงค่อนข้างจะเบาไม่ได้ยินนะครับ ไม่ได้ยินไม่เหมาะ นะครับ ถ้าสายฟังเพลงตัวนี้โอเคเลย นะครับถ้าฟังเพลงนี้ตัวนี้ดีนะครับ ดีมากด้วยรูปลักษณ์และดีไซน์ของมันเนาะ ผมก็ชอบเหมือนกันดีไซน์ของมันประมาณนี้นะครับ นี่นะครับดีไซน์ของมัน นะครับ เวลาเราจะออกใช้งานนะครับเราก็เปิดออกมาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็หยิบออกมานะครับ ทั้งสอง ข้างเนาะหยิบออกมานะครับ ส่วน ไฟที่โชว์อยู่ก็คือว่าการออกแบบของเขา นะครับ ในการที่เราหยิบออกมาใช้งานอะไรเงี้ย นะครับ มันก็ทำให้เรา มันก็ดูสวย ดูแปลกตาไปอีก นะครับ ด้วยดีไซน์ ของมันล้ำดีนะครับ ล้ำสมัยเนาะ มันก็น่าใช้ แต่ว่าไม่เหมาะกับคนที่จะใช้คุยโทรศัพท์นะครับ อันนี้ไม่เหมาะนะครับ วิธีการใช้งานก็คือ เวลาเราชาร์จเนาะ ก็มันจะมีสายมาให้นะครับ เป็น USB Type C เนาะ เสียบเข้าไป นะครับ จนไฟมันจะมีไฟแดงโชว์นะครับ เป็น โชว์ไฟแดงโชว์ ถ้ามันกระพริบนี่คือยังไม่เต็มนะครับ ถ้ามันแดงค้างอยู่ก็คือว่ามันเต็มแล้วเนาะ อันนี้นะครับ สำหรับเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงเนาะ อันนี้ ก็เดินทางไกลๆแล้วชอบฟังเพลงดู YouTube อะไรเงี้ย อันนี้ดีมากเลยนะครับ การตอบสนองในการต่อโทรศัพท์มันจะช้า ผมทดลองแล้ว นะครับ ไม่เหมาะ กับใช้คุยโทรศัพท์เนาะ ใช้ฟังเพลง อันนี้ เรียกว่า ดีระดับหนึ่งนะครับ กับราคาที่ นะครับไม่ถึงพันเนาะ ตัวนี้ครับลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ลองไปหาซื้อหาชมกันดูเนาะ ครับเจ้า Monster นะครับ XKT10 ตัวนี้ นะครับ ลองไปหาซื้อ มาใช้กันดูนะครับสำหรับสายที่ชอบฟังเพลงนะครับผม ก็ฝากไว้ นะครับขอบคุณครับผม